คือการที่คุณเหมือนแบบเป็นเหมือนเป็นเสาหลักจริง ๆ ของครอบครัวอย่างเงี้ยเธอ
อืม
วันนี้มีคนทักน้องบอกว่าวันนี้มีคนทักมาหาน้องเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยคนดูฉันเป็นหมื่นเลยนะ คนดูกูเป็นหมื่นเลยอ่ะกสิกรไทย คือทุกอย่างสามารถโผล่กสิกรไทยได้
<laughs>
คือมันก็เป็นเหมือนครอบครัวเราอะเนาะเธอ ถือว่า
เออ
เขาไม่ดีหรือว่าเขาอะไรอย่างนี้ขนาดไหน แต่ว่าเขาก็คือครอบครัวเรา แต่ว่าทุกครั้งที่น้องมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าน้องไปโกงเงินเขามาอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ไหมฉันก็ต้องเป็นคนไปจ่ายให้ตลอด แต่มันพอมันถึงจุดเนี้ยณวันนี้แล้วอะน้องก็อายุ 21 แล้วโตขึ้นแล้วอะนี่ก็บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรต่อมาต่อจากเนี้ย ฉันจะไม่ช่วยแล้วนะ เพราะว่า
อืม
21 ปีแล้วมันคือคนที่โตแล้วอะเออ เราก็พูดถึงเราก็คิดถึงตอนที่ว่าแล้วถ้าเราไม่อยู่ล่ะ แล้วถ้าแม่ไม่อยู่ล่ะ แล้วถ้าพ่อไม่อยู่ล่ะ เขาจะอยู่ยังไงเข้าใจ feel ไหมตอนนี้นางเรียนจบแค่ม.1 เองนะ แล้วนางก็ อยู่บ้านไม่ทำงานอะไรเลย อายุ 21 อ่ะ ทั้งที่มะเดี่ยวอ่ะคือทำงานตั้งแต่อายุ 16 อ่ะมะเดี่ยวไม่รู้ว่าคือการอยู่บ้านเฉยๆมันสนุกตรงไหนอ่ะ
เออ
คุณไม่สามารถพึ่งใครไปได้ตลอดเข้าใจ feel ไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละก็คือเป็นสิ่งที่บอกน้องในวันที่มาเจอกันแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นต่อจากนี้ไปอ่ะต้องรับผิดชอบเอง
อ่า
ถึงน้องจะต้องติดคุกวันนี้ต้องทำไงก็ต้องทำก็ต้องเป็นแบบนั้น